ทุกคนครับวันนี้เราไปดูผลงานการติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองนะครับโดยนะครับปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มนะครับที่ส่งมาจากสวนของพี่อภิรักษ์นะครับจังหวัดชุมพรครับพี่อภิรักษ์ครับติดตั้งปั๊มตัวนี้ด้วยตัวเองเลยครับปั๊มรุ่นนี้เป็นปั๊มขนาดนะครับสองนิ้วสองแรงม้าใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดหกแผงครับผลงานการติดตั้งเป็นยังไงกันบ้างเอาปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ไปใช้ทำอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ
ใช้ปั้มหอยโข่งสองนิ้วสองแรงครับผมก็เลย แวะถ่ายคลิป ให้พี่น้องได้รับชมครับผม ตรงนี้เป็นปั๊ม พร้อม ห้องเครื่อง ลากสายดูดมา ลงแหล่งน้ำครับผมประมาณแปด เมตรถึงเก้าเมตรจากผิวน้ำขึ้นไปที่มอเตอร์ ค่อนข้างที่จะไกลไปนิดนึง แต่ก็ ยังพอทำน้ำได้ สวยๆครับผม เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน นี่พามาชมสเปคกันเล็กน้อยครับผม ตอนนี้เป็นปั๊มแฮนดูโร เสียงดังนิดหน่อยนะครับ ได้น้ำยี่สิบเจ็ดคิวเฮดยี่สิบเอ็ด เมตร นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูน้ำกันสักสองจุดครับผม ว่าปลายทางเนี่ยสูบ จากด้านล่างขึ้นไป ส่งข้ามถนนเข้าไปนู่นบ้านแก ทางออกไป วัดจากสาย พี อี สามม้วนครึ่ง สามม้วนครึ่งเท่ากับหนึ่ง เอ่อม้วนละหนึ่งร้อยเป็นสามร้อยสิบเมตรเต็มๆนะครับผม เดี๋ยวพาไปดู จุดแรกเป็นอ่างบัว เป็นสระบัวนะครับจุดที่สองเป็นสนามหญ้าหน้าบ้าน นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมกันครับผม ที่ระยะประมาณสักสองร้อย สองร้อยสิบเมตร ตอนนี้มอเตอร์ทำงานอยู่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ครับผมประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ท่อสองนิ้วนะครับ มวลน้ำมหาศาลไม่ต้องห่วง ต้นสุดท้ายครับลุง ต้นสุดท้าย ออกมาถึงนี่ ใช้น้ำออกมาถึงนี่ เลย ต้นไม้ที่ลุงปลูกไปประมาณหนึ่งเก้า จากหัวสปริงเกอร์หัวสุดท้าย
เป็นไงบ้างครับทุกคนครับการติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับนะครับคนที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสเปคของปั๊มเป็นยังไงกันบ้างนะครับราคาเท่าไหร่นะครับการติดตั้งนะครับคู่มือการติดตั้งเป็นยังไงบ้างนะครับก็โทรมาขอกับทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ครับ ใครที่สะดวกไลน์นะครับ ก็ทักไลน์มาได้เหมือนเดิมนะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ เอ อี ซี Band ครับสำหรับในวันนี้พี่หมีโซล่าเซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ